โทรตามอีตายนายกเทืองนี่ ฮัลโหลพี่เทือง เติ้นตามจังนะ เออ ตามอีแล้วแหละ รับปากไว้แล้วว่าเบอร์ 3 สุดหัวใจ เบอร์ 3 สุดหัวใจ ผมลงให้อยู่แล้ว เติ้นไม่ต้องเป็นกังวล เฮ้ พี่เทือง แต่ผมถามอะไรก่อนนะ เออ เนี่ยกินข้าวเสร็จเดี๋ยวออกไป เนี่ยกินข้าวเสร็จออกไป ผมถามอะไรก่อน ว่าพ้นวันนี้เสร็จเลือกตั้งแล้ว เติ้นยังไหว้ผมเหมือนเดิมไหม ไหว้เหมือนเดิมไหม เติ้นต้องไหว้เหมือนเดิมนะ ไหว้ผมทุกวันนะ ไหว้เหมือนก่อนเลือกตั้งนี่แหละ นี่แหละไหว้โคลาดีใจจัง เออ อ้าว แต่เติ้นไหว้มันนะ ไอ้โคลาหมาผมอะ เติ้นไหว้หมาผมแหละว่า เออ มันยังดิกหางเลย มันดีใจมาก เฮ้ แล้วพี่เทือง แล้วนี่ทวดผมเติ้นให้เอาไปกันไหมนี่ ให้ไปลงให้กันไหม เอาไปกันลาวเหรอ พี่เทือง แกแก่จังแล้วนะทวดผมอะ 138 ปีแล้วพี่เทือง ทวดเหนียวผมอะ เติ้นให้เอาไปกันลาวเหรอ แกเดินไม่ได้ แกเดินไม่ได้ แกเป็นอัมพฤกษ์ นอนเทมา 104 ปีแล้วพี่เทือง ให้ใส่รถลุนไปเหรอ ให้ใส่รถลุนไปนะ โอ้ เติ้นปล้ำจังนะครับ เสียงเดียวนี้นะ เออ แกพลัดอันนั้นแหละ แกพลัดเครื่องบินแหละ สมัยสงครามโลก แกเดินไม่ได้นั่นแหละ 104 ปีแหละนอนเทมา เออ เดี๋ยวผมเอาไป แต่พันนี้พี่เทือง เติ้นโอนค่าแพมเพิร์สมาให้ทวดกัน เออ แล้วให้แกใส่พดพร้าวไปพรือ แกไปเยี่ยวใส่หน้าคูหานะพี่เทือง ลำบากเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวผมลงคะแนนเสียง เดี๋ยวผมโทรหลบนะ เออ แค่นี้แหละ ฮัลโหลพี่เทือง กาให้เรียบร้อยแล้วพี่เทืองนะ หมดบ้าน หมดบ้าน เบอร์ 3 สุดหัวใจ พี่เทือง แต่ของทวดนั่นแก เออ แกหย่อน แกใส่บัตรไปแล้วในหีบ แต่ว่าแกลืมกาพี่เทือง เออ แกเป็นอัลไซเมอร์ ไม่พรือนะ เล็กเดี๋ยวอีรื้อขึ้นมาแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่รื้อ เขาหวาดหลบ เออ ไม่พรือ เสียงเดียว เสียงเดียวพี่เทือง เออ ครับ ครับ นี่ผมลุ้นทวดหลบก่อนนะพี่เทืองนะ เออ เผื่อแกอยากกินต้มดูกวัว จะต้องแวะซื้อดูกวัวแกกรอดนิดทวด ครับ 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 เออ เดี๋ยวเย็นนี้ไปลอง เย็นนี้ไปลองนะ บ้านเติ้นนะ เออ แกงพรือเมื่อแกงส้มกุ้งห้าตัว หลอกกอหน่วยเดียว ใส่น้ำ 60 ตุ้ม เออ เดี๋ยวพบกัน พบ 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 จะรอ ว่าที่นายก สวัสดีครับ